ก็ด้วยความที่เป็นคนเคยผอมอะค่ะ อยากที่จะน้ำหนักประมาณ 40 กว่าๆไม่เกิน 45 หลังจากมีน้องก็ทำให้น้ำหนักขึ้นมาประมาณ 30 กว่ากิโล ก็อยากที่จะกลับไปหุ่นดีผอมเหมือนเมื่อก่อนก่อนที่จะมีน้องอะค่ะ ก็รู้สึกดีใจมาก เพราะว่าทางเรากิมเนี่ยพยายามหาตัวช่วยที่จะให้ตัวเองลดน้ำหนักเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกาย หรือว่าการไปเข้าฟิตเนสหรือแม้กระทั่งแบบพวกลดอาหารอะไรเงี้ยควบคุมอาหาร แต่ด้วยอาชีพที่เราทำเนี่ยไม่สามารถที่จะไปทำตรงนั้นได้ พอมีโครงการ 9 วันเปลี่ยนชีวิตกับ EV9 เข้ามาก็เลยมีความรู้สึกว่าดีใจที่จะมีตัวช่วยที่จะทำให้เราเนี่ย ควบคุมน้ำหนักแล้วก็ลดน้ำหนักของเราไปได้มากกว่าเดิมค่ะ รู้สึกได้ตั้งแต่ 3 วันแรกนะคะว่าร่างกายเราแบบเหมือนก็คือจากการชั่งน้ำหนักก็คือน้ำหนักลดลง ร่างกายมีความรู้สึกว่ากระชับมากยิ่งขึ้น แล้วก็ไม่มีผลข้างเคียงที่แบบว่าอย่างเมื่อก่อนเคยทานยี่ห้ออื่นพวกใจสั่นคอแห้ง เบอร์ขับรถไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะของ EV9 จะไม่มีอาการเหล่านี้เลย แล้วก็มีความรู้สึกว่าร่างกายเราเผาผลาญได้ดีกว่าปกติ แล้วก็ระบบขับถ่ายเนี่ยจากเป็นคนที่แบบไม่ค่อยถ่ายก็จะแบบว่าถ่ายดียิ่งขึ้นเป็นเวลามากยิ่งขึ้น แล้วก็ เราด้วยกิจวัตรประจำวันที่เราทำงานเนี่ยด้วยอาชีพของเราเนี่ยเป็นเซลล์เนี่ยเราไม่สามารถที่จะเลือกทานอาหารหรือไป fix อาหารแบบว่าลดควบคุมอาหารได้ เรามีอะไรเราต้องทานแบบนั้น ก็คือจะทาน EV9 ก่อนอาหาร 1 เม็ดก่อนมื้ออาหาร 1 เม็ดนะคะ แล้วก็จะทำงานได้ปกติไม่มีผลข้างเคียงอะไร ก็หลังจากทานมาผ่าน 9 วันแล้ว EV9 ช่วยกิมลดน้ำหนักลงไปได้ทั้งหมดประมาณ 3.2 กิโล อย่างชุดที่ใส่วันนี้ค่ะ เมื่อก่อนใส่ไม่ได้ เมื่อเช้าแบบลองใส่มาปุ๊บใส่ได้ดีใจมากเลย เห็นทรวดทรงองค์เอวอะไรตัวเองมีมากยิ่งขึ้นจากที่ไม่เคยมีก็ดีใจที่ EV9 ช่วยทำให้ชีวิตเปลี่ยนไปค่ะ EV9 กินให้ตายก็ไม่อ้วน 9 วันผอมเห็นผล EV9